สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Atlantica ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำ การสร้างโฟลเดอร์เกม เพื่อที่จะรันอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ เวลาเราไป ไปตีมอน อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ใช้ ไอ ดี สอง ไอ ดี ในโฟลเดอร์เดียวกันเนี่ย เวลาตีมอนเนี่ยก็จะพบปัญหาตรงนี้ว่า ภาพไม่แสดงผลบ้างเอ่ย หรืออีกจอนึงอาจจะค้างบ้างเอ่ย นะครับ หรือไม่เห็นแผนที่บ้างนะครับ มันก็มีปัญหาเยอะ เพราะว่ามันอาจจะใช้ฐานข้อมูลเดียวกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าวิธีทำที่เคยทำอยู่นะครับ มันก็สามารถที่จะใช้ได้ ครับ ก็เลยเอามาลองมาแนะนำ เพื่อนๆดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ของตัวเกม Atlantica ที่เรามีที่เราติดตั้งอยู่ปกตินะครับ ในที่นี้นะครับมันก็จะอยู่ในใน My Computer นะครับ อยู่ในไดรฟ์ C นะครับผมก็อยู่ในที่ Program Files ตัวนี้นะครับ Program Files แล้วก็จะอยู่ในโปรแกรม Asian Soft นะครับผม เนี่ยครับ ให้เรา Copy ตัว โฟลเดอร์ Atlantica Online ตัวเนี้ยนะครับ คลิกขวา แล้วเลือก Copy นะครับผม Copy เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาไปวางไว้ในไดรฟ์ไหนก็ได้นะครับ มีพื้นที่ประมาณ สิบ จิกนะครับ ในที่นี้นะครับผมก็จะมาไว้ในไดรฟ์ ไดรฟ์ E นะครับ แล้วก็เราก็กดวางไปได้เลย นะครับ ก็กดวางไป ก็รอสักครู่นะครับ แนะนำนะครับ ตอนตอนวาง วางตอน Copy ไฟล์นะครับ ให้ออกจากเกมก่อน เพราะว่าบางทีในระหว่าง Copy เนี่ย มันจะไปเจอฐานข้อมูลที่เราใช้อยู่เนี่ย มันก็จะจะแฮงได้จะ Error ได้นะครับ ก็ให้ให้ให้ อ่าปิดเกมไปซะก่อน ก็ใช้เวลาประมาณ หลายนาทีเหมือนกันนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันมีประมาณ อ่าสิบจิกนะครับ ตามที่มันแสดงออกมาเมื่อกี้ อ่ามันก็แล้วแต่ความเร็วของเครื่องของแต่ละเครื่องมันไม่เท่ากันนะครับ บางเครื่องจะเร็วช้าเนี่ยมันอยู่ที่ กำลังของแต่ละเครื่องเนี่ยของผมเนี่ยมันโชว์ว่าแปดนาที ซึ่ง ค่อนข้างที่จะจะนานสักนิดนึง เดี๋ยวก็คงต้องข้ามขั้นตอนการรอไป ถึงตอนที่มันเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้ นี่ขึ้นมาสองชั่วโมงละโอเค คงจะไม่ถึงครับ มันอาจจะเป็นบางไฟล์ ที่มัน ดูว่า อาจจะ Copy ยากมันก็เลยโชว์เวลาขึ้นมาสูงสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ข้ามไปขั้นตอนของ ของตอน Copy เสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ อ่านะครับ หลังจากที่เราได้ Copy ไฟล์ Atlantica Online นะครับผม เข้ามาไว้ในไดรฟ์ E เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ หลังจากรอมาประมาณสักระยะหนึ่งนะครับ อ่าให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ Atlantica Online ที่เรา Copy มาใหม่นะครับ แล้วก็ เลื่อนเคอร์เซอร์ลงมานะครับผม เราก็จะเห็นไอคอน ที่เขียนว่า Atlantica อยู่สองตัวนะครับผม ให้คลิกขวาที่ตัวบน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ใช้รันเกมรันเกม Atlantica โดยไม่ต้องผ่านการอัปเดต patch นะครับผมคือ คลิกปุ๊บเนี่ยก็คือเข้าตัว เกมได้เลย นะครับผมให้เราคลิกขวานะครับผม แล้วเลือก Send to ส่งไปยัง Desktop นะครับผม ครับผม ก็ส่งไปมันก็จะได้มาที่หน้าจอนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อมันหน่อยเป็น ไอ ดี สอง เพื่อความสะดวกเนี่ยผมจะมีอยู่สองตัวครับ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง นะครับผม ไอ ดี หนึ่งเนี่ยก็อยู่ในไดรฟ์ C ตัวนี้ก็เป็นตัวเข้าแบบอัปเดต patch แบบ manual นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ เข้าแบบ เข้าเกมเลยโดยไม่ต้องผ่านการอัปเดต นะครับ มันก็จะสะดวก นะครับ แต่ว่า เวลา ถึงวันพฤหัสนะครับ ตอนที่เขาอัปเดต patch นะครับผม หลังจากที่ทางเซิร์ฟเวอร์ได้อัปเดต patch เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องมาเข้าตัวนี้ก่อนในส่วนของ ไอ ดี สอง นะครับ ก็คือดับเบิลคลิกที่ตัว Atlantica Run ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็ มันก็จะอัปเดต patch ให้เราอัตโนมัตินะครับ พอเสร็จ patch เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ปิดไป นะครับ แล้วก็เราก็มาเข้า Atlantica ตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวเข้าเซิร์ฟเวอร์แบบปกติ แบบไม่ต้องผ่านการอัปเดต patch นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับ ลองไปใช้กันดู น่าจะใช้กันได้อย่างมีปัญหา อ่า นะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบเข้าสอง สองดี เอ้ยไม่ต้องดีกว่า โอเคขอบคุณมากครับ